กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้ทุกคนเนาะ พบกับช่องบ่าวเท เนื่องจากบ่ได้ปล่อยคลิปหลายวันพี่น้อง เนื่องจากว่าเกี่ยวข้าวเนาะบ่มีเวลาไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เกี่ยวข้าวกำลังแล้วเนาะทุ่งหนึ่ง ยังอีกทุ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ก็อยู่บริเวณเรือนเมียเจ้าของ เห็นบ่มารีวิวเรือนแม่เฒ่า เห็นบ่บรรยากาศยามแลง โอ้มืดพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อปลาโตฮ้อนแรงพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนอยู่บ้านเดี๋ยวกำลังสิไปเบิ่งหน้าบ้านว่าเป็นจั่งใดเนาะ เป็นข้างหน้าเนาะ เป็นเรือนก่อชั้นเดียวพี่น้อง เรือนบ่เทบ่ทันได้แล้วเห็นบ่กำลังสร้างอยู่ นี่ก็สิเป็นเรือนป้าเจ้าของ ใหญ่กว่าเรือนบ่เทอีกเนาะก็เรือนบ่เทที่เราถ่ายให้เบิ่งคลิปก่อนแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเมียเราเฮ็ดหยังเนาะอยู่ใน เข้าไปเลยเนาะ อยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแต่นากินข้าว โอ้ถ้าเป็นไปไทยก็บ่ทันได้ได้เนื่องจากโควิดระบาดแรงพี่น้อง เข้าไปเลยเนาะ เข้าไปทางห้องน้ำเลย นี่เมียเราเฮ็ดบักขามดอง แม่นบ่เดะ โอ้แม่นอะดิ โอ้พี่น้องเคยเห็นบ่นี่ปาโถ่ขามดองบ้านเราเคยแนมมานะ <laughs> จะเฮ็ดจั่งใดก่อนบอกมา
ย่อแหงไปนะเฮ้ย
บ่ ฮะ
ย่อแหงเข้าไปนะ
ต้มบ่ เนื่องจากเพิ่นเมื่อยแรงเพิ่นบ่ เพิ่นเว้าบ่ออก ก็สิเป็นทำอิฐก็ต้มก่อนเนาะ ต้มก่อนแล้วก็มาปอก เห็นบ่พี่น้อง มาปอกก่อน เบิ่งมาก็ได้ <laughs> หน้าตาออกมาก็เป็นแนวนี้เนาะ แช่ แช่น้ำเกลือคืนหนึ่งก่อนจั่งใส่น้ำตาลอิหยังลงไปเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งตัวเราเฮ็ดแล้วแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง เมียเราเฮ็ด อ่าหวานเป็นหวาน เดี๋ยวบ่เทสิชิมให้เบิ่งจักบาท แซ่บๆเลยนะ โอ้น้ำลายแตกเลยเนาะ อืม หวานหวานใช้ได้อยู่ เจ้าเฮ็ดแซ่บเนาะ เจ้าฮักข้อยอยู่บ่ ฮะ ฮักอยู่บ่ ให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง ฮักอยู่บ่ล่ะ เขินเนาะ ฮักบ่นะแน่หรือบ่บอกฮักบ่ฮักนะ เจ้าฮักข้อยอยู่บ่
อืม
ฮักแรงปานใด
แห้ง
หอมแก้มหน่อยติ
อืม
เป็นบริเวณเรือนครัว และหลังจากป่นข้าวมื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ ปอกบักขาม ความเพิ่นอยากแรงเพิ่นขึ้นเองนะพี่น้องเอ้ย บ่มีหยัง เป็นบริเวณเรือนครัว พี่น้อง พาไปเบิ่งข้างใน นี่ก็เป็นบริเวณข้างในเนาะ สิมีสองห้องคือเรือนบ่เท นี่ก็รถบ่เทเองเนาะ ขับมาแต่บ้าน รถอ้าย
โดยพบว่ามี สิบสอง จังหวัดที่ฉีดวัคซีนไปเกินครึ่งของจำนวนประชากรแล้วค่ะ
ก็สิเป็นห้องหนึ่ง
ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์เฉลิมหาญพาณิชย์นายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนก็เตือนนะคะว่าอย่าเพิ่งดีใจนะคะที่เห็นยอดผู้ติดเชื้อใหม่
ลานนอน เปิดให้ไผ
หมื่นคน
โทรทัศน์ครับพี่น้อง มีคนเบิ่งซั้น
และที่สำคัญคือยังไม่รวมการตรวจด้วย เอ ที เค ที่ก็เยอะเหมือนกันแต่ละวันเนี่ย หนึ่งถึงสองพัน คนต่อวันนะคะ ดังนั้นถ้าเดินหน้า
ก็สิเป็นบริเวณเนาะ ข้างนอก
และต้องบังคับใช้มาตรการป้องกันแบบครอบ
บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ลมแรงแรง เป็นคือฝนสิตกหากบ่ตกอะ หายไปแล้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปรีวิวเรือนเราเองเนาะ อยู่บ้าน อยู่บ้านแก้งหวดเรา ตอนนี้เรากำลังอยู่บ้านเมียเราอยู่เนาะ กำลังเรามาเกี่ยวข้าวช่วยเมียเรา เดี๋ยวประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าเรือนบ่เทเป็นจั่งใด สบายดี